ครับสวัสดีครับในวันนี้นะครับผมจะมาแจ้งข่าวดีนะครับผมของบริษัท MS Double Platform นะครับผม เนื่องจากเมื่อวานเราได้ ประชุมกันนะครับ สำหรับอาจารย์ พศกรนะครับผม ก็ได้เปิดโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้กับคนไทยในระหว่างวันที่ 27 ถึง 30 มิถุนายนนะครับผม เสร็จแล้ว <coughs> สำหรับ คนที่ตกค้างหรือว่า KYC ไม่ผ่านหรือว่าที่ยังไม่สมัครนะครับผมก็เป็นโอกาสนะครับเป็นโอกาสของทุกคนนะครับ ก็เปิดให้ 4 วันนะครับในช่วงนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับผมที่ยังไม่ได้เข้าในระบบนะฮะ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับไปบอก ญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเอาคนใกล้ตัวก่อนนะครับผมแล้วก็เตรียมเอกสารนะครับ เอกสารดังนี้นะครับผม ถึงเวลาเราก็ได้ขีดสมัครเลยแล้วก็ทำการ KYC ทีเดียวเลยนะครับ ก็ ให้ทุกท่านนะครับผม ให้ทุกท่าน เตรียมเอกสารเพื่อที่จะทำ KYC ยืนยันตัวตนนะครับ โดยที่จะในการยืนยันตัวตนที่จะให้ผ่านนะครับผม หนึ่งนะครับผม หนึ่งเราต้อง บัตรประชาชนต้องถ่ายมาต้องชัดเจนนะครับผม สองนะครับ ห้ามตัดต่อรูปภาพนะครับให้เขียน นะ ถือถ่ายเท่านั้นนะครับผม ให้เราถือบัตรประชาชนในการถ่ายเท่านั้นนะครับผมให้ถือให้ชัดเจนว่าเราเป็นเจ้าของ บัตรประชาชนนะครับผม อันที่สามแล้วก็ห้ามปิดบังใบหน้านะครับหรือว่าสวมแว่นใส่หน้ากากหรือว่าใส่หมวกในการถ่ายรูป ที่สี่นะครับผม ก่อนส่งรูปมาให้ เช็คแล้วก็ขยาย รูปภาพดูว่าเลข13หลักใน บัตรประชาชนที่เราถ่ายคู่กันนะครับ เห็นชัดเจนหรือไม่ครับผม โอเคนะครับนี่เป็นตัวอย่างจะยกตัวอย่างนะครับ ก็ ส่วนข้างบนนี้จะเป็น Work Chart นี้ก็ใช้ในการสมัครฟรีนะครับผม นะฮะแต่สำหรับคนที่ยังสมัครไม่เป็นหรือว่า จะให้ ผู้แนะนำสมัครให้ก็ส่งเอกสารมาได้เลยส่วนเอกสารนะครับ เราจะเห็นว่า ตัวอย่างเอกสารก็จะเห็นว่าภาพแรกนะครับผม นี่เป็นตัวอย่างนะครับเราใส่ กระดาษนะครับแล้วก็ถ่ายรูปแบบนี้นะครับผมแต่ จะผิดหน่อยหนึ่งก็คือ คำที่ว่า MMS กับเบอร์โทรครับ เราไม่อนุญาตให้ ใช้ แอปมาช่วยเขียนนะครับให้เขียนด้วยลายมือตัวเองนะครับผม ครับ โอเค ส่วนตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2ที่เป็นเด็กอายุ ที่ต่ำกว่า7ขวบนะครับที่ยังไม่มีบัตรประชาชนนะครับผม ก็สามารถที่จะ ทำตัวอย่างแบบนี้นะครับผมโดยจะมีทางซ้ายมือจะมีแบบฟอร์มที่ให้เราลงกรอกแล้วก็เซ็นยืนยันด้วยผู้ปกครองก่อนนะครับผม แล้วก็ขวามือนี่ก็จะเป็น ใบสูติบัตรนะครับที่เราถ่ายเอกสารแล้วก็ เอาบัตรของผู้ปกครองไปวางแนบไว้นะครับผมแล้วก็ เอาที่เรากรอกแล้วก็ ที่เราถ่าย เอกสารหรือว่าถ่ายรูปมา ประกบอย่างนี้แล้วก็ถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับสำหรับเด็กที่ยังไม่มีบัตรประชาชนก็สามารถที่จะ สมัครได้นะครับ ต่อไปครับนี่ก็เป็น แบบฟอร์มนะครับผม แบบฟอร์มที่เราให้กรอก นะครับ ต้องกรอกให้สมบูรณ์นะครับแล้วก็กรอกตามความเป็นจริงนะครับผม นะครับแล้วก็ปริ้นออกมานะครับผม เป็นรายคนราย user ส่วนที่2ส่วนที่3จะเป็นเด็กที่ มีอายุ7ขวบขึ้นไปที่มีบัตรประชาชนแต่ไม่ถึง18ปีนะครับให้ทำเอกสาร กรอกเอกสารแล้วก็ เอาบัตรประจำตัวประชาชนของบิดามารดาของผู้ปกครองนะครับผม ไว้ ข้างบนนะครับโดยกำกับเขียน เป็นบัตรประชาชนของบิดาหรือมารดาแล้วก็ข้างขวานั้นก็จะเป็นบัตรประชาชนของผู้สมัครนะครับของ ท่านที่อายุไม่สูง ไม่เกิน18นะครับหรือต่ำกว่า18นะครับผม ทำแบบนี้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็กรอกแล้วก็ทำถ่ายรูปมาในส่วนข้างบนนี้นะครับมันจะเห็นได้ว่า มันต้องมีสเปซหรือว่าจะมี ไอ้ส่วนกระดาษสีขาวเหลือถึงจะวาง บัตรประชาชนได้ทีนี้ ใน เอกสารฟอร์มที่ผมให้ไปเนี่ย มันจะไม่มีช่วงว่างข้างบนนี้ให้เราเอากระดาษนะครับกระดาษสีขาวเหมือนกันต่อเข้าไปนะครับพับแล้วก็ วางเขียน ข้างบนนะครับ เป็นบัตรประชาชนบิดาหรือมารดา แล้วก็ขวามือข้างบนก็บัตรประชาชน บุตรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอา บัตรทั้งของบิดามารดาหรือของบุตร ไปวางอีกซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ลง กรอกข้อมูลเอกสารให้ครบถ้วนครับผม นะฮะ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ภาพนี้ กับภาพนี้นะครับ ภาพข้างบนนี้ ผิดนะครับผมเพราะว่า เราไม่ใช้โปรแกรมในการเขียนนะครับว่าข้างล่างนี่ถูกต้องครับ นี่นะครับผม ก็ทำให้ถูกต้องแล้วก็ เตรียมให้พร้อมนะครับผมเตรียมเอกสารให้พร้อมก่อนที่จะถึงวันที่ 27 28 29 30 ก็มีเวลา 4 วันที่ บริษัท MFW แพลตฟอร์มนี้กลับมาให้โอกาสอีกครั้งกับคนไทยนะครับผม ก็ขอให้ ส่งข่าวนี้นะครับบอกต่อๆให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผม ก็ ให้มาดู ทำให้เข้าใจแล้วก็ให้มาดูนะครับ ในคลิปวิดีโอในช่อง Futurist Channel นะครับหรือว่า ใต้คลิปก็จะมี Line ID นะครับแล้วก็แอด เข้าถามกันได้นะครับ พร้อมให้คำปรึกษานะครับผม ให้เตรียมให้เรียบร้อยก่อนวันที่ 7 นะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับผม อย่าพลาดในสิ่งดีๆให้กับชีวิตนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาแค่นี้นะครับผมครับสวัสดีครับทุกท่านโชคดี